ครับผมก็โปรเจกต์นี้นะครับ Boy Don't Cry นะครับผมก็ถ้าแปลตรงตัวภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลยก็เฮ้ยลูกผู้ชายอย่าร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็เราจะบอกเล่าผ่านเรื่องราวต่างๆ ของผู้ชายทั้ง เก้า คนนะครับว่าผู้ชายทั้ง เก้า คนเนี่ยเราจะร้องไห้ด้วยเรื่องอะไรบ้าง มุม sensitive ของผู้ชายทั้ง เก้า คนเนี่ยเป็นเรื่องราวอะไรบ้างครับผม
ครับ
ซึ่งก็จะมีของขวัญให้กับแฟนๆทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกันนะครับก็จะมีเพลงทั้ง เก้า เพลงนะครับมิวสิกวิดีโออะไรบ้างไบร์ท
สติ๊กเกอร์
เออสติ๊กเกอร์
เรามี box set
box set ด้วย
และที่สำคัญที่สุดคือเรามีคอนเสิร์ตใหญ่
ใช่ครับ
แต่ละคนเพลงของเพลงเป็น
นี่เริ่มเลยเริ่มเลย
ยังไงคะ
เริ่มเลยเพิ่มเพิ่ม
เลยลูก
เอาเข้าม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 า
เดินกลาง
เออเปลี่ยนกันออกไปเปลี่ยนกันออกไป
ดูทุกคนจะนี่ครับ
เอาเลยว่าไง
ก็เอ่อเพลงเพลงของปื้มนะครับเป็นเพลงที่เอ่อพูดถึงเรื่องของความไม่แน่นอนไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ครับพูดถึงเอ่อความสัมพันธ์ที่มันผ่านระยะเวลามานานประมาณนึงอะครับแล้วพอเวลาเปลี่ยนอะอะไรอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิมเลยครับทำให้เกิดคำถามว่ามันยังเหมือนวันแรกที่เรารู้จักกันมันเหมือนวันแรกที่เราจีบกันมันยังเหมือนวันแรกที่เรารักกันอยู่หรือเปล่าครับเป็นความเอ่อ ไม่มั่นใจแล้วจะออกไปก็ออกไปไม่ได้เป็นความหน่วง
เห็นว่าเพลงนี้แต่งขึ้นมาเอง
ใช่ครับเป็นเพลงที่ทำขึ้นมากับกับเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อว่าจิมมี่ครับที่เอ่ออยู่เชียงใหม่ แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบหยุดแล้วก็ว่างงานก็เลยแบบ
โควิดโควิดโควิด
เอ่อโควิดฮะโควิดก็เลยก็เลยก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบว่าแต่งแต่งเพลงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับครับใช่ใช่ครับ
น่าจะเป็นชีวิตจริง
เป็นเอ่อชีวิตจริงก็ก็ว่างั้นก็ได้ครับคือคือผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะเคยผ่านแบบความรู้สึกแบบนี้อะที่ที่แบบเวลาเราเราจะจีบใครสักคนน่ะเราพยายามทุกคนพยายามที่จะสร้างเอ่อ impression สร้างความประทับใจให้กับ
ช่วงโปร
อีกเออช่วงโปรโมชั่นใช่ แล้วพอมันผ่านไปเราเราแบบได้คบกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วบางทีมันอาจจะมีอะไรที่ขาดหายไปหรือไม่เหมือนเดิมหรือเปลี่ยนไปหรือละเลยกันไปอะไรเงี้ยมันจะทำให้ถูกต้องหมดโปร <laughs> ใช่
เป็นประสบการณ์ร่วมเหรอคะ
มันเลยมันเลยทำให้เอ่อความรู้สึกของคนที่เคยได้รับอ่ะมันมันไม่เหมือนเดิมมันเปลี่ยนไปแล้วก็เกิดคำคำถามว่ายังรักกันอยู่ไหมขึ้นมา
ต่อต่อมาพี่
อ๋อผมครับ ก็
ลีบอกเล่าเรื่องราวผู้ชายหน่อย
ก็เพลงของผมนะฮะเป็นเพลงที่ผมว่าทุกคนน่าจะเคยเกิดปัญหานี้ มันเป็นการถามตัวเอง ถามตัวเองแล้วก็ไม่ได้คำตอบว่าแบบทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ ผมว่าหลาย ๆ คนก็จะถามตัวเองก่อนนอนอยู่แล้ว มันเหมือนช่วงทบทวนเวลา
ครับผม
ซึ่งมันเกิดกับทุกคนอยู่แล้วแล้วผมส่วนใหญ่จะเป็นการพูดถึงเรื่อง ถามเกี่ยวกับความรักนี่แหละว่าคนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งผมว่าคนหลาย ๆ คนเนี่ยเคยอดอกหักมาก่อน ผมว่าน่าจะตรงกับทุกคนครับ
ทอยเพลงพี่ทอยบ้างคะ
ใช้วิธีชะโงกหน้า
มีข้างบนมีข้างบนเออ
ครับผมก็เพลงของผมชื่อเพลงไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าเหมือนเราผ่านความรักมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าไม่เป็นไรฉันอยู่ได้อะไรตรงนี้ครับ
แค่นี้เลยค่ะ
แค่นี้เลยสั้น
โอเคค่ะพี่จอร์จค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวพูดพูดเสียงดังๆก็ได้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะโอเค
สำหรับผมชื่อเพลงเอ่อเหงาเป็นนะครับ Lonely ก็เป็นในในทั้ง เก้า เพลงนี่เป็นเพลงที่แบบดูมี groove ดูมีดู lively ที่สุดแล้ว เพราะว่ามันเป็น mood and tone ที่แบบเหมือนเราเป็นผู้ชายที่แบบเอ่อส่งพลังงานบวก เรายิ้มเราเฮฮาแล้วตัวจอสเองเวลาเศร้าเนี่ยไม่ค่อยแชร์อะไร ถ้ายกเว้นกับคนในครอบครัวจริงๆ ถ้าเราไม่ไหวจริงๆ เราถึงจะแสดงออก เราก็เลยรู้สึกว่าเออได้เป็นเพลงนี้ขึ้นมาที่แบบเหมือนเราจะโอเคนะ แต่จริงๆเราก็ยังยังเหงายังคิดถึงคนคนนั้นอยู่อะไรเงี้ยแล้วการที่มีเขาในชีวิตก็ดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
อ่ะพี่ไบร์ทค่ะ
ครับอ๋อครับผมเพลงผมจะเป็นเกี่ยวกับว่า เหมือนเคยเคยมีเคยเลิกกับเหมือนว่าเราเราจบความรักครั้งเก่าแล้วแบบว่าเราก็ยังเรายังไม่ได้ลืมเขาอะไรเงี้ยจนแบบบางทีมีเพื่อนมาถามว่าเอ้ยทำไมไม่ move on สักทีอ่ะแล้วเราก็ตอบเขาไปว่า ก็ยังไม่ลืมอ่ะแล้วแล้วจะให้ move ไปไหน มันก็เป็นเป็นที่มาของเพลงนี้ว่าแบบมันคือความรักที่เราเราอาจจะไม่ได้กลับไปอยู่ตรงนั้นแล้ว แต่ว่าเรายังเรายังโอเคที่ได้คิดถึงเขาอยู่ยังโอเคที่ยังมีเขาในใจอยู่เนี่ยก็ไม่ได้อยากจะ move ไปไหนครับประมาณนี้ครับ
ครับผมก็ ก็ของผมนะครับก็เป็นเพลงที่
เนี่ยเรา move กันเป็นวงกลม
อ่าเป็นเพลงที่บอกแล้วว่าเราเวลาเราชอบคนคนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกเยอะไม่ข้างนอกดูเหมือนไม่ไม่คิดไม่รู้สึกอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกเขาแบบเฮ้ยนี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหมว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไร
นี่
หรือเพราะฉันเองที่เก็บความรู้สึกเก่งเกินไป
เนื้อเพลงเลย นี่
เฮ้ยเผลอร้องออกมาขอโทษครับเผลอร้อง
ข้างนอกหนึ่งข้างใน เจ็ดจุดเก้า ใช่ไหม
เออก็คือเหมือนยังไงดีอะเหมือนแบบพยายามเราใช้วิธีการทำดีทำดีเพื่อให้เขารู้สึกว่าเราชอบแต่ว่าจนมันถึงถึงเลเวลแล้วแบบไม่ไหวแล้วอยากแบบแม่เจ้าโว้ยทำไมไม่รู้สักที
แม่เจ้าโว้ย
เอออะไรประมาณนั้นนะครับก็แบบเป็นความรู้สึกที่ปะทุอยู่ข้างในเลยครับผม
อ่ะน้องนนท์ครับลูก
ครับผม
ไปเราเว
มาถึงแม่เจ้าโวยก่อนเลยนะ
ครับก็เพลงของผมก็ชื่อว่าจักรวาลที่ฉันต้องการมีแค่เธอนะครับแล้วก็คือเป็นเพลงเกี่ยวกับว่าเหมือนแบบเราเป็นคนที่แบบว่าเราเคยมีคนที่ทำให้เราสดใสทำให้เรายิ้มได้ทำให้เรามีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ววันวันวันหนึ่งเขาจากไปแล้วเราก็แค่รู้สึกว่าเราไม่สามารถไปไหนได้ เราไม่สามารถเริ่มต้นใหม่กับใครได้ เรารู้สึกว่าเราต้องอยู่กับเขาเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่เมฆค่ะ
เราใช้วิธีการโน้มมาหาไมค์ได้ไหม
สำหรับเพลงของผมนะครับ ชื่อเพลงว่าแค่จุดๆๆครับผม คือเนื้อหาจะเป็นเวลาที่เราเลิกลากับใครสักคนอ่ะเรารู้สึกเจ็บใช่ไหมคนมักจะบอกว่าก็เลิกรักสิจะได้ไม่เจ็บ จะได้แบบใช้ชีวิตของตัวเราเองจะได้ไม่เจ็บ แต่ว่าความจริงแล้วเราก็แค่อยากจะให้พวกเขารู้เหมือนกันนะ ว่าที่เราเจ็บเนี่ยเพราะว่าเรายังไม่สามารถตัดใจจากเขาได้ไง อยากให้รู้ว่ามันเจ็บมากๆครับ
อ่ะพี่พีค่ะ
ผมพูดของผมไปแล้วไหมเหรอ
ยัง
ยังเลยยังเลย
ยังเหรอ ครับผมเพลงของผมนะครับผมเธอขอโทษที่ยังร้องไห้ครับก็คือเป็นมุม sensitive ที่ผมคิดเองว่าตัวผมเองน่าจะ sensitive กับการจากลาที่ไม่มีวันหวนคืนนะครับหรือภาษาชาวบ้านเรียกตายจากกันใช่ครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราให้ความเศร้ากับมันที่สุดแล้วสำหรับเพลงในโปรเจกต์นี้นะครับประมาณนั้นครับ
เดี๋ยวเพลงเราจะปล่อย เอ็ม วี
อ๋อใช่ครับแล้วก็ด้วยความที่พวกเราเก้าคนจะปล่อยออกมาทีละคนนะฮะผมก็เรียกได้ว่าไม่รู้ว่า เป็นการทดลองก่อนหรือเปล่านะครับได้ปล่อยเป็นการชิมลางของผมออกมาเป็นคนแรกนะครับผมวันที่ ห้าขอบคุณครับ <laughs> วันที่ห้านะครับผมไงฝากติดตามด้วยครับ
อ่ะให้ฝาก โปรเจกต์พี่คริสฝากนะ
ไปเลยไปเลย
พี่คริสฝากเลยก็ได้ค่ะ
ได้ครับไงก็ขอฝากนะครับโปรเจกต์ Boy Don't Cry นะครับผมเป็นมุม sensitive ของผู้ชายทั้งเก้าคนนะครับซึ่งก็อยากจะให้แฟนๆติดตามกันนะครับเรามีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มี สิ่งที่เราจะมอบให้พวกคุณนะครับทั้งหมดห้าอย่างด้วยกันนะครับผมมีเพลงทั้งหมดเก้าเพลงนะครับแล้วมีอะไร
สติกเกอร์
สติกเกอร์มี เอ็ม วี ทั้งเก้า เอ็ม วี มี box set ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราจะมีคอนเสิร์ตกันด้วยนะครับก็ขอฝากติดตามกับโปรเจกต์นี้ Boy Don't Cry ด้วยครับผม